ชีวีรพระไัมณีพี่คือดวงใจแม้ร่างกายของข้าเป็นยักแต่ใจภักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่มีบอบช้ำกลับมาทนา คโรยห้ยวิ่งวนน้ำตาเป็นสายไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงระกำเป่าปีสังหารให้ตายก็